ต่อจาก part ที่แล้ว
ในที่ ถ้าไม่ได้แต้ม
อันนี้พี่มันก็ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ถ้าพี่โรกล้ามีโอกาสออกอาวุธบ้างแล้วก็
แล้วก็เคลียร์บ้าน
อืม
ได้พอสมควร เฮ้ย มันเชื่อมต่อไปบ้านการนี่หว่า โอเค
อย่าตี
ก็เดี๋ยวให้พี่มันสร้างบ้านไว้
น่าไม่ได้แล้วก็ยัง
อืมไม่มีบ้านอ่ะของก็ไม่มี
ไม่เสียหายครับ
เอ่ม
อืมเฮ้เฮ้
ไม่รู้แล้ว
พิมพ์ก็สร้างสิ
ก็ไม่มีของอะไรเลย
ที่ต้องทำขาวเป็นแต้ม
ก็ตัดสิไม้อ่ะ ตัด
ก็
ของเขียว
เข้าไป
ก็มันมี monster เยอะอะพี่แบงค์ปิดโหมดก่อนดิ
นะครับ หรือจะเบิ้ล
ทำไมต้องปิดด้วย
เบิ้ลเลยนะครับ
มันเดียว
เออ
เอาล่ะ
อืมก็พี่ไม่มีบ้านอ่ะ
แม่ไม่ไม่
เออ ก็ไม่รู้สินะ ก็พิมพ์หาทางเอาทำให้ได้อ่ะ
ก็พี่ไม่มีของอะไรเลยอ่ะไม่ไม่มี monster ก็มีเยอะขออยู่ด้วยพี่เกิน
เฮ้ยพิมพ์
กะเบิ้ลพอดีนะครับไม่ลองเบิ้ล
เฮ้ยอย่าตีดิ
ไม่เสียหาย
เอ้าแล้วว่าพิมพ์ เฮ้ยพิมพ์บ้านยิ่งเล็กอยู่
<laughs> อ้าวไม่รู้อ่ะ
บ้านยิ่งเล็กอยู่
โอ
อืม
เฮ้ยพิมพ์
เค
อ๋อ
ตัดหน้าเลย
อืมขอให้พี่อยู่เลยสักคน
ก็ไปสร้างดิ
เออ พิมพ์สร้างเองดิ
เฮ้ย ก็ไม่มีของอันนี้มันก็มืดอยู่อ่ะ
เออ น้องการปั๊มให้มันดิ
ปั๊มอะไรอ่ะ
ปั๊มอะไรก็ได้
ก็
เอาให้มันไปอันหนึ่งอะ
มีหมดนะครับ ให้
ได้
ดินก็ได้เอาให้มันไปสร้างที่อยู่เอา
ผ่านน่าจะ น่าจะกินนะครับ
อืมบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านเล็กๆกัน
ปรากฏไม่ลึกหน่อย
สร้างโดมเล็กๆเหมือนลุงพีอ่ะ โอเค ไม่เห็นเหมือนพี่แท็กเกิลเลย พี่แท็กเกิลเขาเอาตัวรอดได้ แต่พีมเอาตัวรอดไม่ได้
แล้วอยากเป็นที่เพื่อน
อืม
เออ
ถ้าเกิดคนที่ตายเยอะที่สุดของพี่แจ็คเกิลนะ
ก็จะพอหลุมกลางเล่นได้
พี่ออย โอ้
กำลังปั๊มให้อยู่
โอ้โอ้ย กำลังเขายังชั่ว
อาทีม
อุ้ยทำไมซอมบี้ตัวสีดำ
จะไม่รู้ จะไป
ดูดิ
เฮ้ยอย่าขุดบ้านพี่ดิ
รู้ปะ
ไม่ได้กด
โอเค แล้วก็เผา
เอาไป
อืมขอ
เอาดินไป
ทรายเพื่อจะเอาไปทำกระจก
ขอโทษด้วยนิดนึง
ไม่
โอ้
นี่มีท็อตอยู่
เราเราไม้มันก็ไม่มีแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราหาทางไปบ้านการ เชื่อมต่อบ้านการ ก็ คราฟไอ้นี่แล้วกันบันได เออ สติ๊กมึนไปหมดเลยตอนนี้
เย่ปั๊มท็อตแล้ว
เอ้ย จะคราฟอะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่บันได โอ้มึนละ ใครได้บันไดมาแล้ว เย่ สองอัน ก็เอาไป
อุ้ย creeper
เดี๋ยวเราสร้างเตียงไว้ด้านบน
อุ้ย spider
อึ๊บ อันนี้เป็นบ้านการ โอ้ย
ขอไม้ด้วยนิดนึง
ไม่
เออ
ดินหมดแล้ว
เราไปทำอะไร
อ่ะ เอาไปทำประตูไง
อืมลูกยิง
โอเค
ขบนิดเดียวนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ
ไหนบ้านพีเนี่ย
เนี่ยครับ
เดี๋ยวนี่ไงหลังบ้านพี่การอ่ะเดี๋ยววินจะทำทางต่อไปบ้านพี่การ
ไม่
โธ่
ก็พี่มาชอบมาขโมยของ
อืมเล่นไม่ได้นิดเดียว
ไม่ขโมย
การบ้านอยู่ได้ไหมเนี่ย
ก็ว่าแบบประหยัด ประหยัดพื้นที่
เอาพิมพ์ขุดทำไม
ก็มันขุดเอา
เอาละครับทีนี้
มาทำบ้านไง
โอกาสเป็นของลูก้าบ้างแล้วเห็นไหมครับ
โอกาสนี้แหละ
โอเค เราก็เชื่อมต่อบ้านกับการเรียบร้อย ต่อไปภารกิจต่อไปก็เชื่อมต่อบ้านกับพีม
อ่า
แต่ไม่ค่อยอยากเชื่อมเลย
ดูว่า เล่นไม่ได้นะแดงลูกโดด
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปหาขนแกะ
นี่พี่การรู้ตัวไหมว่าข้างบนหลังคาบ้านพี่การมี
ถ้าเล่นได้จะจะเลยนะครับเนี่ย
spider อยู่หนึ่งตัว
ถ้าถบได้นี่เสร็จลูก้าแน่
แล้วทำไม
ก็ก็คราฟไฟ
ครับเขาเป็นนักสนุกเกอร์ที่
คราฟท็อต
มีความแม่นยำสูง
อะไรให้เรียบร้อยปักตามบ้าน
โอ้พอดีเนี่ย
ก็ตรงนู้นว่าอ่ะโอเค
จะตายอยู่แล้ว
ก็ไปปักหน้าบ้าน monster จะไม่ต้องเกิดมาก
พอดีไหมพอดีครับอืมนี่ถ้าเล่นได้ก็
เย้เรียบร้อย
กระแทกขา
ต่อไปก็
อืมกระแทกขาดำยังได้นะ
dungeon ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ต้องขยับนะต้องยกให้ไอ้แดงหน้าดำเนี่ยอันตราย
อึ๊บ
ถอยหลังก็ชัวร์ที่สุด
อึ๊บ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  ปิดประตูไว้กันโอเค
โอ้โห พอดีตรงมาก โอ้นะ
แล้วก็กลับไปบ้านเรา
นี่ขอของไม้หน่อย
ที่ ที่นี่ไว้ก็คือจะวางเตียงไว้ประมาณตรงนี้
ว่านี่ต้อง มันลงไม่ลงธรรมดาแล้วคุมขาวดีเหลือเกิน
ตรง ตรงเนี้ย
เทก็เอาขนแกะมาสองอันแล้วก็ฟาร์มดิ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
คุมขาวได้ดีนะกำลังกำ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปหา
ลังมั่นใจครับอืม
อาหารเอาไปหาแกะใน part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
คือหลายหลายเกมที่
บ๊ายบายบาย
มั่นใจลงชนะ